ส่วนใครที่รักน้องหมารักน้องสุนัขเมื่อวานนี้ในพื้นที่ของโคราช
อืม
คือเขามีการประมูลสุนัขทหารนะคะที่ศูนย์การสุนัขทหารอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาน้องหมาทุกตัวที่ประมูลเมื่อวานนี้ได้รับเจ้าของใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วคือเจ้าของมารับไปเรียบร้อยแล้วก็น้องสุขภาพดีนะคะทั้งกายและใจค่ะไปกันที่ศูนย์การสุนัขทหารกรมการสัตว์ทหารบกตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาพลตรีณรงค์โรจนเสนเจ้ากรมการสัตว์ทหารบกมีการไปสังเกตการณ์นะคือท่านเจ้ากรมบอกว่าจริงๆมีการประมูลแบบนี้
อืม
ตลอดอยู่แล้วนะคะสำหรับน้องหมาที่ฝึกแล้วไม่ผ่านเกณฑ์
อืม
ทีนี้เมื่อวานเนี่ยท่านไปสังเกตการประมูลน้องหมาที่ไม่ผ่านเกณฑ์คือมีการนำไปฝึกทางทหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่พอฝึกแล้วพอน้องตกเกณฑ์ก็ต้องเอาออกมาประมูลหาเจ้าของใหม่ค่ะบรรยากาศการประมูลเมื่อวานนี้คึกคักทีเดียวบรรดากลุ่มผู้รักสุนัขทยอยเดินทางมาลงทะเบียนเพื่อที่จะประมูลน้องหมากันอย่างต่อเนื่องซึ่งที่ศูนย์การสุนัขทหารเนี่ยนำสุนัขนำน้องหมาที่ไม่ผ่านเกณฑ์ซึ่งเข้ารับการฝึกแล้วมาประมูลใหม่3สายพันธุ์มีเยอรมันเชฟเพิร์ดค่ะมาลินอยแล้วก็ลาบราดอร์รีทรีเวอร์54 ตัวด้วยกันทั้งหมดทั้งมวลทั้ง54 ตัวเนี่ยอายุจะอยู่ที่ประมาณ 2-3 ปีมีทั้งเพศผู้และเพศเมียค่ะก็เอามาให้บุคคลภายนอกนำน้องไปเลี้ยงดูไปดูแลไปหาบ้านใหม่ ราคาเปิดประมูลอยู่ที่ 2,500 บาทก่อนที่จะมีการประมูลก็เปิดโอกาสนะคะคือก่อนหน้านี้เวลาเขาประชาสัมพันธ์น่ะเขาจะบอกชื่อน้ำหนักพันธุ์ ให้กับทุกคนเนี่ยเอ๊ะไปเล็งเอาไว้สิเบอร์นี้ พันธุ์อะไรหลังจากนั้นค่ะเปิดโอกาสให้คนที่รักสุนัขมาสัมผัสกับน้องหมาก่อนการประมูลนะลองมาทำความรู้จักทำความคุ้นเคยกันก่อนถูกอกถูกใจตัวไหนทีนี้พอเปิดประมูลเนี่ยโอ้โหคนสนใจเยอะแยะมากมายเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังมาอย่างน้องฮิวมาพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีเวอร์ค่ะ
อ่ะ อืม
เปิดประมูล 2,500 ราคาปิดอยู่ที่
โอ้โห
120,000 บาทนี่คือราคาสูงที่สุด
ใช้คำว่าสู้สุดใจนะ
สู้สุดใจยกแล้วยกอีกเลย
เดี๋ยวไปฟังเจ้าของฮิวมาคนใหม่เดี๋ยวเขาให้สัมภาษณ์ด้วยทำไมเขาถึงเลือกสุนัขตัวนี้
แล้วเจ้าของคนใหม่คือคุณเกษินีครอสเคอรี่ค่ะ
อ่า
คุณเกษินีบอกว่าตัวเองเนี่ยมาประมูลสุนัขเนื่องจากว่าลูกสาวชอบที่บ้านก็รักสุนัขก่อนหน้านี้ก็เคยประมูลสุนัขทหารมาแล้วการที่ตนเลือกประมูลน้องฮิวมาเนื่องจากว่าเขามีความขี้อ้อนมีน้ำหนักตัวมากก็เลยเหมาะกับการที่จะเอาไปเลี้ยงไว้ที่บ้านค่ะสำหรับสุนัขที่ได้รับการประมูลไปแล้วนะคะสัตวแพทย์โรงพยาบาลสุนัขทหารน่ะเขาจะมีการตรวจสุขภาพซ้ำให้อีกหนึ่งรอบและฉีดวัคซีนให้ครบแล้วก่อนนำมาประมูลค่ะวัคซีนที่เขาฉีดไปให้คือไข้หัดสุนัขตับอักเสบลำไส้อักเสบหลอดลมอักเสบแล้วก็โรคฉี่หนูอันนี้ฉีดวัคซีนครบเรียบร้อยแล้วก่อนนำสุนัขกลับบ้านสัตวแพทย์จะมอบเอกสารประวัติการฉีดวัคซีนประวัติการตรวจเลือดของน้องหมาให้กับเจ้าของใหม่ไปด้วยไปฟังเสียงกันหน่อยไหมคนที่มาประมูลน้องหมาได้ไปเขารู้สึกยังไงกันบ้างค่ะ
อืม อืม อืม
บ้านใหม่น้องอยู่ที่ไหน
กรุงเทพค่ะ แถวแถวเอกมัย
เดิมเลี้ยงสุนัขอยู่แล้วไหมคะ
เขาเลี้ยงปอม11ตัว แล้วรอบนี้เขาได้ สุนัขทหารไป2ตัวฮิวมากับเอเวียง เอเวียงจบที่ 40,000 มั้งเมื่อกี้นะถ้าจำไม่ผิด4 หรือ 5ไม่ค่ะเชฟเปิด น้องพลอยอะค่ะที่เล็งฮิวมาไว้เมื่อ2 วันที่แล้วเขาแวะมาเยี่ยม แล้วเขาเอาปอมมาด้วยแล้วเขาก็บอกยังไงหนูก็ต้องเอาให้ได้ คือบ้านเขาไม่มีลูกเขาเลี้ยงหมาแทนลูก ค่ะ ใช่ใช่ถ้า150,000ก็สู้
อืม
คุณเกษินีบอกว่าที่บ้านรักน้องหมามากที่บ้านมีพันธุ์ปอมเมอริเนียนมาแล้ว11ตัว
อืม
เมื่อวานนี้ประมูลไปอีก2ตัวฮิวมาคือหนึ่งในนั้น
เป็นไง
แล้วก็เป็นตัวที่ราคาปิดประมูลสูงที่สุด 120,000 บาทค่ะ
โอ้โหเป็นยังไงบ้างเห็นไหมราคาถ้า150,000ก็สู้นะคะ
ใช่
คือเรียกว่าสู้สุดใจเลยเขาบอกว่า
ก็คือเขามี
อืม
limit เพดานอยู่แล้วว่าตัวเนี้ย ถ้า150,000เอาแต่เผอิญว่าจบก่อน120,000 ไม่มีใครสู้คุณเกษินีละก็เลยรับน้องฮิวมาไปเลี้ยงค่ะ
อ่า อ่า ค่ะ